สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่ครั้งนะครับในเกม Haunted Dorm นะครับวันนี้เราก็มาแนะนำในส่วนของโหมดเอมี่ตายไม่ได้นะสำคัญคือพยายามอัพเหมืองให้ไวครับแล้วก็ อัพปืนแล้วก็พวกกำแพงให้ไวมันทำให้เราแบบสู้ได้นะอืม โอเคไป รีบนอน โอเคอ่ะ พักเดี๋ยวค่อยลงป้อม หาไม่มาบังกับกูทั้งนั้นไอเวนเดี๋ยว มันจะมาบังกูกันเองทำไมวะเนี่ยไอ้บักเกียม บักเขียบตะเกียบบิน จะมาบังกันเองซะงั้นเดี๋ยว เออมา เอาเฮ้ยแล้ว ไอ้ห่ามาสร้างทับกูอีก เดี๋ยว หัวกลวยจริงๆ นี่ไม่ใช่เดี๋ยว กดผิดหาได้ลืมใช้แค่โซนหน้าพอ โอ้ยเดี๋ยว แม่งมันจะสร้างทับกูทำดอยอะไรวะ หัวฟวย ทำกูหัวร้อนเนี่ย ลงกำแพงต่อเดี๋ยว แล้วมึงจะสร้างนี่ทำดอยอะไรของมึงวันนี้ รำคาญ เอ็น พี ซี พวกนี้จริงแม่งมันชอบ สร้างหาอะไรของมึงวะเนี่ย เออ หลอกล่อมาโดนตีนหน่อยเนี่ยไหม โอ้โหเฮียแม่งวิ่งกลับโคตรไว <laughs> โคตรกดส้นตีนเลยเดี๋ยว เออ อย่าให้มันไปดูดรีเวลกับเอมี่ได้ก็พอแล้วอืม มันก็ชอบสร้างทับกับกูจริงนะไอเวน <laughs> หน้าตบให้กะโหลกยุบ รอกูแป๊บ มา มันจะมาสร้างทับการ์ตูทำดอยอะไรวะเนี่ย เอ็น พี ซี หัวฟวยพวกนี้นี่แม่งหน้าตบกะโหลกอยู่ไหม มึงจะมาสร้างทับกับกูเพื่อ เออมา แหมเรียกมากระทืบหน่อยนี่ นี่แม่งก็สร้างบัง มันจะบังกูเพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยน่าโดดถีบเหลือเกินไอ้พวกนี้ นี่ มาสร้างทับที่กูอีกแม่ไอเวน เวนเวนเดี๋ยว ต้องรีบเอากำแพงก่อนเดี๋ยว เออไหนไม่ให้มันเดินมาตีบ้านได้ใช้ได้แล้ว รอแบตอีกสักนิดอืมมา แต่ดูเหมือนจะสร้างปืนทำดอยอะไรวะไอ้ห่าแม่งบังกู <laughs> ควรตีน เออดูมันสร้างซับ อยากโดดถีบขาคู่แล้วเกิน เออมา เกาะแรงกำแพงเหล็กแล้วกูตอนนี้ตอนนี้ก็เหลือกันบ้านให้อยู่พอ ไม่ให้มันตีบ้านได้ก็จบอ่ะอืม ล่อมันมารับตีนหน่อยดิ แล้วก็อัพปืนไปกันให้อยู่ก่อนอันดับแรก อย่าให้มันได้รีเวลก็ชนะแหละอืม คือถ้ามันไม่ได้สัมผัสประตูเราอะรีเวลมันก็ไม่ขึ้นเนี่ยอืมก็อัพปืนนำไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน ค่อยๆดันไป แล้วดูมันไอ้ เอ็น พี ซี หัวกลวย แม่งบังกูอีก อยากตบให้กะโหลกยุบนิ้ว มันจะบังกูไปไหนวะเนี่ย เออ อ๋ออืม อัพปืนนำเข้าไว้ อืม มันจะสร้างทับกับกูทำดอยอะไรวะเดี๋ยว ควรอวยใช่ไหม อืม เอาปืนนำไว้ก่อนมันจะได้ไม่มาต้องมายุ่งกับบ้านกูสักทีเดี๋ยว อืมมายิงให้เละ มันแตะบ้านไม่ได้มันก็ไม่ได้รีเวลไงพอไม่ได้รีเวลคนนี้เราก็อัพสบายใจแล้วอืม กันให้อยู่ให้ชัวร์ก่อน เอาแบบมึงไม่ได้แตะบ้านกูอ่ะดิ แล้วดูมันจะสร้าง ป้อมมาทำดอยอะไรวะไอ้เวน นี่กูเลยจะอยากจะด่าจริงๆเอา เอาแบบ เอาแบบแม่งไม่ให้ได้แตะบ้านนะดิ น่าจะพอเริ่มอัพไอ้นี่ได้บ้างแล้วมั้งอ่ะมาอัพแหละ ความปวดแตกแล้วไม่ต้องถาม อย่าไปจากฉันได้ไหม เอาแบบให้มันไม่ได้แตะบ้านแน่ๆเออจบแน่นอนอืม เอาอีกสักหน่อย ไม่ทีมกูเตียงมันยังแบบ <laughs> กะโหลกกะลากันจังวะเจ้า มันจริงๆต้องอัพปืนทำดอยอะไรวะเนี่ยไม่ต้องอัพเลยพี่เอ้ยอัพเพื่อ ปืนแม่งก็เยอะอยู่แล้วไอ้ชิบหาย เดี๋ยวค่อยแบ่งแบตไป น่าจะได้แล้วแหละถ้าศัตรูผีมันเข้ามาถึงประตูเราไม่ได้แล้วเอมี่เราก็เก็บของไปหมดแล้วสบายแล้วทีนี้ก็อัพอย่างเดียว ถ้ากลัวแบบไม่สบายใจอัพปืนให้มันแดงๆเทือกๆไว้กัน โอ้ย เดี๋ยว เอาแบบแม่งไม่ให้เดินเข้าบ้านกูเลยอะ เดี๋ยวก็จะเริ่มอัพแบตแล้วเดี๋ยวก็จะได้จบแล้วโอเค พอดีมันได้ไอเทมไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะอืม ให้มันยึดไปไม่เป็นไรเราก็ ปั๊มแบตมา เฮ้ยมันจะสร้างทับกับกูทำดอยอะไรวะเนี่ย นี่ ดูมันกวนตีนเดี๋ยว มึงอะแบตโง่ๆออกไปเออกูจะได้สร้างใหม่ โอ้ยชิบหาย สร้างเอ้าดูมันสร้างทับกูอย่างเงี้ย ถ้าผีมันไม่ได้ตีหรือว่า สามรอบแล้วเว้ยมึงโอ้โหแม่งใคร มาสร้างทับที่กูวะเนี่ยเดี๋ยว โอเคเนี่ยเหลืออีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้ละ ถ้าผีมันเข้าบ้านตีบ้านเราไม่ได้ก็จบแล้วอืม แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องอัพปืนต่อแล้วแค่นี้เราก็มาอัพเนี่ย power ให้พอก็จบแล้ว ใช้เวลากี่นาทีวะเนี่ยสิบกว่านาทีเหมือนกันนะเนี่ยอืม เอาชัวร์ไว้ก่อนอ่ะอย่าเอาแบบเสี่ยงเสี่ยงบางทีเสี่ยงเนี่ยมันลุมตีบ้านแหกก่อน โอเค เดี๋ยวทีนี้ก็รอแหละ ไปสร้างก็อัพมา เอ๊ะแต่กูรำคาญ เอ็น พี ซี มึง <laughs> กวนตีนเหลือเกิน นี่ ดูมันสร้างทับก็ของกูอีก เออมาเอาดูมัน เอ้ย มาสร้างทับที่กูอีกอืมไอ้บักเขียบ <laughs> กวนตีเหลือทน อืมมาใกล้แล้วแหละ อย่างนี้ก็ได้แล้วนี่เราก็รออย่างเดียวแล้วชนะแล้วอย่างนี้ก็ชนะ ถ้าตราบใดผีมันไม่ได้แตะประตูบ้านเราก็จบแล้วอะอืม ได้เหลืออีกสองพันสี่สิบแปด รอบหน้าตังเหลือแม่งอัพแบตเต็มสูบไปเลยดีกว่า ก็น่าจะจบแล้วประมาณสองพันสี่สิบแปด แต่ผีมันตีบ้านเราไม่ได้ก็จบอ่ะอืม เดี๋ยวรอเปลี่ยนแบตรอบหน้าทีนี้ลงให้แบตให้หมดเลย โอเคไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป จะได้ไวๆเดี๋ยว สามสี่ห้าหก มึงจะสร้างปืนมาทำไมวะปืนมันเยอะ พี่เอ้ยกูจะปวดกระบาลกับมัน หัวจะปวด เอามา จบแน่ๆตาเนี้ย จะได้จบจบสักทีไม่มันยากไหมก็ไม่ยากนะ แค่กันบ้านให้อยู่แล้วก็อย่าให้เอมี่ตายแล้วก็ แค่นั้นแหละแล้วก็อัพเนี่ย power ของปืนดาบให้มันเต็มอะชนะแล้ว นี่ขนาดว่าได้ไอเทมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะถ้าได้ไอเทมดีก็ไว เรียบร้อยเอาไปครับ แล้วมึงจะลากกูไปด้วยทำไมวะเนี่ยมีหนูเอ้ย เราก็ต้องรีบลากไปนะเอามึงก็ ไปแทงแม่ม ชนะแล้วแค่นี้เองครับไม่ได้ยากนะ เอื้อเอื้อ อื้อ เรียบร้อย เห็นไหมมันก็ไม่ได้ยากนะโหมดเนี้ยบางคนบอกว่ายากเนี่ยขนาดว่าพี่ได้ไอเทมไม่ดีนะ ได้แม่งตัวหาได้อะไรวะได้เหมืองสีแดงมาอัน แต่พี่ไม่ค่อยชอบเล่นโหมดนี้อย่างเพราะอะไรมัน เนี่ยได้แค่เนี้ยถ้าไปเล่นโหมดปกติอะ เล่นยากกว่าก็จริงอะแต่ว่าได้เหรียญไวกว่าไง ก็จะสังเกตนะครับเนี่ยส่วนใหญ่พี่ก็จะนิยมเล่นโหมดไอ้นี่เหรียญพี่ก็ปาไปสี่หมื่นกว่าเหรียญแหละ ก็ ก็น่าจะจบไว้ประมาณเท่านี้นะครับซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ